สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยนึกถึงละครไทยที่เราเห็นกันนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยพระเอกนางเอกจะมีความสุขแบบ happy ending ค่ะ พระเอกนางเอกรักกันในตอนจบค่ะ แต่ก็มีละครบางเรื่องค่ะ ที่ตอนจบสุดเศร้าค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแม่อ้อยจะขออนุญาตรวบรวมละครที่ตอนจบแบบเศร้ามีเรื่องอะไรกันบ้างมาให้ชมกันค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการระลึกถึงก็เท่านั้นนะคะ และวันนี้นะคะแม่อ้อยจะขอนำมาพูดถึง 10 เรื่องก่อนนะคะ เท่าที่เรียบเรียงได้ค่ะ เรามาชมกันดูสิคะว่ามีเรื่องอะไรบ้างค่ะ สำหรับเรื่องแรกเลยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่เรตติ้งสูงอันดับหนึ่งตลอดกาลนะคะ ก็คือเรื่องคู่กรรมค่ะ เป็นนวนิยายแนวความรักแล้วก็โศกนาฏกรรมของทมยันตี ถือว่าเป็นนวนิยายที่เรียกได้ว่าไม่ว่าจะมีการสร้างกี่ครั้ง รีเมคกี่ครั้ง ก็ยังสามารถเรียกเรตติ้งได้ดีทุกครั้งไปนะคะ และดูกี่ครั้งไม่ว่าจะเป็นฉากรัก ฉากโรแมนติก หรือแม้แต่ฉากจบที่โกโบริหรือพระเอกของเรื่องเนี่ยค่ะ ตายในอ้อมกอดของนางเอกก็สามารถเรียกน้ำตาได้ทุกครั้งไปค่ะ และสำหรับเวอร์ชันละครที่สร้างประวัติศาสตร์เรตติ้งสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของไทยตลอดกาลนะคะ ก็คือเรตติ้งสูงสุดถึง 40 ค่ะ ก็คือเวอร์ชันของพี่เบิร์ดที่เล่นเป็นโกโบริคู่กับกวางกมลชนกที่เป็นอังสุมารินออกอากาศในปี 2533 ทางช่อง 7 ค่ะ เรื่องต่อไปนะคะก็คือกาษานาคาค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ตอนจบถือได้ว่าเรียกน้ำตาตามนักแสดงได้ดีอีกด้วยนะคะ เรื่องกาษานาคานี้ก็ออกอากาศทางช่อง 7 เมื่อปี 2550 นะคะนำแสดงโดยคุณนุ่นวรนุชแล้วก็นิววงศกรค่ะ เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่นิวได้เล่นเป็นพระเอกหลังข่าวของทางช่อง 7 ด้วยนะคะ ก็คือนางเอกเนี่ยเป็นนาคและพระเอกต้องการที่จะบวชอุทิศให้ แต่นางเอกไม่ต้องการให้พระเอกบวชเพราะถ้าพระเอกบวชก็เหมือนเป็นการฆ่าให้นางตายทั้งเป็นค่ะ และตอนจบนะคะ นางเอกก็เป็นฝ่ายมอบผ้ากาสาวพักให้กับพระเอกเพื่อบวชส่วนตัวเองก็ต้องตายนะคะเมื่อถึงฉากนี้นะคะ บวกกับเพลงประกอบละครที่ซึ้งกินใจนะคะ ก็เลยยิ่งเศร้าไปกันใหญ่เลยค่ะ ละครเรื่องต่อไปค่ะแม่อายสะอื้นค่ะ ซึ่งก็เป็นละครอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เคยมีการสร้างเป็นละครมาแล้วถึง 2 ครั้งด้วยกันค่ะ โดยครั้งแรกในปี 2547 นะคะนำแสดงโดยวีวีรภาพแล้วก็นุ่นวรนุชค่ะ ส่วนเวอร์ชันล่าสุดก็คือปี 2561 นำแสดงโดยอ๋อมอรรคพันธ์แล้วก็ปุ๊กลุกฝนทิพย์ค่ะ ซึ่งแต่ละเวอร์ชันเนี่ยก็ถือได้ว่าสร้างชื่อให้กับนักแสดงนำหลักไม่น้อยทีเดียวค่ะ และตอนจบก็จบแบบเศร้าด้วยนะคะ ก็คือว่าพ่อคำปันเนี่ยด้วยความรักลูกเป็นห่วงลูกก็มาจากแม่อายเพื่อตามหาดาวนิน แต่กลับได้ยินเรื่องที่ดาวนินปิดบังเรื่องตัวเองทั้งเรื่องพ่อเรื่องลูกแล้วก็เรื่องน้องนะคะทำให้ต้องกลับมาแม่อายด้วยหัวใจที่แตกสลาย สุดท้ายก็ตรอมใจตายค่ะและทุกคนก็โทษว่าเป็นความผิดของดาวนินที่ทำให้พ่อตายค่ะและในวันเผาพ่อนะคะที่หน้าเมรุค่ะดาวนินก็กราบหน้ารูปพ่อขอให้พ่อให้อภัยแล้วเธอก็รำก่อนที่ดาวนินจะใช้ดาบปาดคอตัวเองตายต่อหน้ารูปพ่อค่ะก็ถือได้ว่าเป็นการจบแบบมีน้ำตาจริงๆค่ะและเรื่องนี้นะคะก็สร้างชื่อให้กับปุ๊กลุกไม่น้อยทีเดียวค่ะ เรื่องต่อไปค่ะมนต์รักแม่น้ำมูลค่ะ ออกอากาศเมื่อปี 2554 นะคะเป็นการนำแสดงของเวียร์ ศุกลวัฒน์ จุ๋ยวรัทยาแล้วก็พอสรันค่ะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ตอนจบไม่ได้ happy ending สำหรับคู่พระนางนะคะเมื่อพระเอกเนี่ยเป็นฝ่ายยอมหลีกทางให้นางเอกได้ไปแต่งงานกับคนที่ดีกว่าก็ประมาณนั้นนะคะถือว่าเป็นอีกเรื่องนะคะที่จบแบบพระนางไม่สมหวังนะคะเพราะความรักก็คือการให้และการเสียสละค่ะ เรื่องต่อไปนะคะเธอกับเขาและรักของเราค่ะ ก็เป็นละครโทรทัศน์แนวโรแมนติกดราม่านะคะที่ออกอากาศทางช่อง7เมื่อปี 2553 นะคะนำแสดงโดยเป้อารักษ์แล้วก็แพนเค้กเขมนิจค่ะซึ่งตอนจบก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อดเศร้าตามไม่ได้ค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่พระเอกเนี่ยเมื่อถูกฆ่าตายทางด้านนางเอกเมื่อเห็นพระเอกล้มลงต่อหน้าด้วยความรักเธอจึงฆ่าตัวตายตามก็ประมาณนั้นค่ะ เรื่องต่อไปนะคะสายโลหิตค่ะ ก็เป็นนวนิยายอิงประวัติศาสตร์ชาติไทยในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาก่อนที่จะเสียกรุงค่ะเรื่องสายโลหิตนี้นะคะผ่านการรีเมคมาแล้วถึง4เวอร์ชันด้วยกันค่ะและก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ตอนจบเนี่ยจบด้วยคราบน้ำตานะคะก็คือพระเอกออกศึกรบแล้วก็ตายบนหลังม้าค่ะคือเป็นการแสดงออกถึงยอมสละชีพเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยไว้ก็ประมาณนั้นค่ะ เรื่องต่อไปค่ะคนละโลกค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีตอนจบที่สะเทือนใจอีกเช่นเดียวกันค่ะ เรื่องคนละโลกนะคะออกอากาศปี 2558 ค่ะนำแสดงโดยซีศิวัฒน์แล้วก็ปูปรยาก็คือพระเอกเนี่ยต้องการที่จะออกจากแก๊งมาเฟียทำให้เขาถูกยิงค่ะแต่ด้วยความรักนางเอกที่กำลังมีลูกกับเขาและเธอขอร้องให้เขาเลิกทำงานที่ผิดกฎหมายมาเริ่มต้นชีวิตใหม่เขาจึงตัดสินใจจะออกจากแก๊งนี้แต่เขากลับถูกยิงแล้วก็มาตายในอ้อมกอดของเธอค่ะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ตอนจบไม่ได้สมหวังกันระหว่างคู่พระนางค่ะ เรื่องต่อไปค่ะหงส์เหนือมังกรค่ะ ออกอากาศเมื่อปี 2560 นะคะนำแสดงโดยบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์แล้วก็โบเมลดาค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เป็นละครแอคชั่นดราม่าที่จบแบบสะเทือนใจค่ะ ก็คือทุกคนในเรื่องตายหมดค่ะ นางเอกเมื่อโดนกดดันมากๆนะคะ จากการแย่งชิงอำนาจกัน สุดท้ายนางเอกก็ตัดสินใจกินชาที่มียาพิษตาย ส่วนพระเอกก็โดนยิงตายก็ประมาณนั้นค่ะ เรื่องต่อไปค่ะรากนคราค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่ตอนจบกับบทสรุปที่เต็มไปด้วยความเศร้า แล้วก็รอยน้ำตาที่นางเอกก็คือเจ้าแม้นเมืองเนี่ยยอมสละชีวิตตนเองตายแทนพระเอกก็คือเจ้าสุขวงศ์และอุทิศชีวิตตนเองเพื่อชดใช้ให้กับทุกคนค่ะ ซึ่งดูย้อนหลังกี่ครั้งก็ยังคงน้ำตาไหลตลอดเหมือนกันค่ะ ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ตอนจบเรียกได้ว่าเศร้าบวกกับเพลงประกอบละครขึ้นมาทีไรนะคะ ยิ่งทำให้เราอินแล้วก็เศร้าตามทุกครั้งเลยค่ะ ละครเรื่องต่อไปนะคะเงาค่ะ สำหรับละครเรื่องเงานี้นะคะ ก็เป็นละครโทรทัศน์จากบทประพันธ์ของทมยันตี เป็นละครแนวดราม่าสยองขวัญค่ะ ที่มีการสร้างเป็นละครมาแล้วถึง 6 ครั้งด้วยกันค่ะ และสำหรับช่อง 7 นะคะ ออกอากาศเมื่อปี 2557 นะคะ เรื่องเงานี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการกระทำของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำทั้งความดีหรือว่าความชั่ว เงาก็จะอยู่ข้างๆมนุษย์เสมอค่ะ ซึ่งตอนจบเนี่ยนางเอกตาย ส่วนพระเอกก็ได้รับโอกาสจากยมบาลให้กลับตัวเริ่มต้นชีวิตใหม่ในการทำความดีก็ประมาณนั้นค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงการหยิบยกละครที่มีการจบแบบเศร้าที่แม่อ้อยรวบรวมมาเล่าให้ฟังกันนะคะ แต่ก็มีอีกหลายเรื่องเช่นเดียวกันนะคะ แต่คลิปนี้เนี่ยขอหยิบละครที่เคยออกอากาศทางช่อง 7 มา 10 เรื่องก่อนนะคะ ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมคิดถึงละครเรื่องไหน และเศร้าเสียใจกับเรื่องอะไรมากเป็นพิเศษ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ